หมอนี่ช่วยด้วย โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนมีบริการ Chatbot เพื่อให้คำแนะนำข้อมูลแก้ปัญหาหนี้สินแก่ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป เป็นช่องทางที่สะดวกใช้งานง่ายผ่านทางไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อการใช้งานฟังก์ชันที่ครบถ้วน แนะนำทุกท่านให้ใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือเพียงกดเพิ่มเพื่อน @drdead ครับ Chatbot หมอหนี้ทำอะไรได้บ้าง 1. ให้คำแนะนำการแก้ไขปัญหาหนี้ โดยสามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ทั้งกดได้จากเมนู และการพิมพ์ข้อความ สอบถามมาตรการการแก้หนี้สถาบันการเงิน แนะนำแก้หนี้เบื้องต้น พิมพ์สอบถามประเด็นอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการแก้หนี้ 2. ประเมินสุขภาพทางการเงิน 3. ลงทะเบียนโครงการต่างๆ ของธปท ลงทะเบียนพบหมอหนี้สำหรับลูกหนี้ประชาชน และผู้ประกอบการที่อยากปรึกษากับหมอหนี้เชิงลึก แจ้งปัญหาหรือให้ธปทช่วยประสานงานเพิ่มเติม เช่น ขอแก้หนี้กับสถาบันการเงิน ผ่านช่องทางทางด่วนแก้หนี้ หรือร้องเรียนปัญหาบริการทางการเงิน นอกจากหัวข้อหลักดังกล่าวที่สามารถกดดูข้อมูลได้แล้ว ท่านยังสามารถพิมพ์สอบถามข้อมูลอื่น ๆ ตามต้องการกับทาง Chatbot ได้อีกด้วย เช่น ต้องการทราบมาตรการการรวมหนี้ สามารถพิมพ์คำว่า มาตรการการรวมหนี้ ก็จะมีรายละเอียดโชว์ขึ้นมา หรือจะเป็นต้องการทราบว่าต้องผ่อนชำระค่างวดต่อเดือนเท่าไหร่ หรือจะกู้ได้ยอดเท่าไหร่ สามารถพิมพ์คำว่าคำนวณเงินกู้ จะมีลิงก์ให้ท่านเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อคำนวณได้ รวมทั้งสามารถขอข้อมูลช่องทางติดต่อสถาบันการเงินได้ โดยพิมพ์คำว่าช่องทางติดต่อ ก็จะมีหน้าเว็บแสดงรายชื่อและช่องทางติดต่อของสถาบันการเงินต่างๆ ขึ้นมา ตัวอย่างเรื่องที่สามารถพิมพ์ถาม Chatbot หมอนี่ได้ ขอกู้เงิน
โอนผิดบัญชี
ร้องเรียน
คำนวณเงินกู้
ราคาตีโอนทรัพย์
จำนำรถ
รีไฟแนนซ์
ลงทะเบียนหมอหนี้
บัตรกดเงินสด
ประเมินสุขภาพเงินหนี้กยศ
หนี้บ้าน บัตรเครดิต
หนี้เช่าซื้อรถ
พักทรัพย์พักหนี้
หมอหนี้
ปรับโครงสร้างหนี้
มาตรการการรวมหนี้
คลินิกแก้หนี้
ไกล่เกลี่ยหนี้
สินเชื่อส่วนบุคคล
โดนทวงหนี้
สินเชื่อฟื้นฟู
เจ้าหนี้ไม่ช่วย
ดอกเบี้ย Car for Cash
ผ่อนหนี้ไม่ไหว
ปรับธุรกิจ
นาโนไฟแนนซ์
โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชน ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาใช้งาน Chatbot กันเยอะๆ และช่วยบอกต่อช่องทางนี้ให้กับคนรู้จัก เพื่อสร้างสุขภาพทางการเงินของคนไทยให้แข็งแรงครับ